สวัสดีครับผมหนังแน็ก ศ.ตะลุงบัณฑิตนะครับวันนี้ เกว่าเปือนก็มาลั่งเปือนดีว่าเลยกันเดียวใจน้องๆครับนำตะเนื้อเป้งรูปนั่งคงตัวเองไปมั่งเดียวนะครับใจเย็นฝีมือว่า พัฒนากันมาเขียนให้ ผมครับเพื่อเป็นการไม่เที่ยวเวลาในรูปเล็กเลยนะครับรูปเล็กนี้ รูป เทวดาหรือว่ารูปไรอินครับถ้าว่าผมเจอจังในนี้ผมเจอมือร้องมันไปใหญ่ได้รังแต่ว่าจังนั้นเป็นจังงูที่ ดีน้อย นะครับ จ้างเด็ก ก็ไม่ได้นะวะ หมอที่ ว่างั้นหมอที่เลยประมาณต้องปีที่แล้วต้องรับปีที่แล้วนี้ผมอยู่ปีนึง เรียนอยู่ที่หมอทักษิณตรงกลางนะครับนี่รูปไรอินครับ นี่รูปฤาษีหัวกำ ฤาษีหัวกำอันนี้ พวกร่างจังตุงปีร่วงตุงเราเลยติ้ว ปีร่วงตุงเราที่ เจ้าน้อยอย่างตาเก้าอยู่ต้นปรุงตรงนั้นเลยวันนั้นคนตกนักเอาไม้ถึงบานเลย เราไม่ตับใจยังนี่ป่าโอ้ดานเก้งมาลูลาเม็ด โอ้ยคนกระตกวันนั้นกระจายแย่วันนั้นเลยลูกนี้ก็ ตัดด้วยใจได้วันนั้นนี่ก้องปีร่วงตุงกว้างไปกันนะครับต่อตุ้งตาโต รูปไหลจวน รูปโก้นี้เด็กคนผมไม่ใจใจตัวนี้นะครับเด็กคนผมใจรูป นาเกี้ยว นาที่เกี้ยวของ ปีกายเด็กคนนั่งนุ่นใจอยู่นั่งนุ่น ชิดปีเดียวหรือว่านั่งนงเดียวที่ทุกคนรู้จักเลยครับผมใจ รูปนาเกี้ยว ปีกายนั่งไก่หนุ่ยตัวตะลุมมันดิดสมัยนั้นเกตัด ซึ่งผมเห็นนั่งนุ่นถึงนั่งนุ่น ไม่รู้มันได้ของผมแบบเรื่อยว่า ก็เลยลบได้ไหมนั่นว่าเอารูปนี้ไปแต่ว่า ก็ว่าเอารูปนาเกี้ยวลบไปผมเอารูปนี้เองการรูปนี้เป็นกล้องจังซุก หัวใจ นี่แหละ รูปไหลจ้วนตรงกู้นะครับ อันนี้รูปอนุมานรูปลิงกล้อง จังโจกอันนี้ไม่ได้มาไม่ก่อย อย่างเหลืองเหลาได้เราได้กัน ครับ ปั้นไปเดียวกันนะครับ โอ้ยนักเลยรูปนี้รูปหนังยักษ์ ยักษ์ตัวเมียเละจังงูกับลุงนี่ผมมาถือมือร่องมากัน ถือไล่ตัวนี้กับมือร่องนี่ถือมาจากนั่งนุ่น นี่ หนังยักษ์ เจนได้เลยกับรูปนี้เม็ดนึงบอกผมใจ รูปปกติของผมอยู่แต่75 เซนนั้นนะครับ อันนี้ปลายหน้าบท รูปการหน้าบทกล้อง ของผมเลยครับไม่ใช่กล้องเคย ผมจ้างกล้อง จ้างจังกงหรือว่านั่งกองปลาติดหน้าต่าง นี่อยู่ปลายหน้าบท ทำไมอันหนังกองบุกเบิกกว่านี้แต่เดี๋ยวมีรูปหนึ่งเลยของหนังกองเนี่ยเนี่ยว่าเป็นรูปไปเลย นี่บุกเบิกก็ถือว่าใจได้นะทำไมอันลูกกามากแล้วกอง ก็เรามาจากตัวจริงๆตัดได้แต่กองเยอะนี่ อันนี้รูปขนาดเล็กนะครับรูปขนาดเล็กนี้ นี่ต้องขอบคุณ ปีที่ตั้นนะครับปีตั้นหรือว่านั่งที่ตันตระกูลนานนท์ทำไมอันรุ่มยัง ปล่อยเขากินเลยยังโก้เลย ยังไม่มีอะไรก็ที่ยังไม่มีอะไรเหมือนกับเปลือนก็ที่ครับ ทำไมอันนี้จังกลิ้งรูปขนาด56 เซนครับ ถ้าว่าใจนั่งเล็กเดี๋ยว เอารูปนี้มาอยู่กับรูปนี้ครับผมทำรูปเล็กอยู่กันนะครับตอนนี้ทำรูปเล็กอยู่ ไว้ใจโจเล็ก แล้วก็รูป ในการเดียวเอ็นจังไปแล้วนะครับจังที่หัวรูปเด็กที่ก้องนั่งที่อยู่ที่เอ็นโกนๆกันเดียว ไม่เต้นไม่เนี้ยไม่ได้เลยเหรอ ที่ว่า เป็นฝีมือเด็กๆเลยกับอะไรแต่ว่าตอนนี้ครับให้ได้เลย นะครับนั่งมีกินหรือไม่
เห็นครับเห็นครับ
นั่งติ้วมานั่งเก๋ๆปีนี้มา นั่งเก๋ๆเดี๋ยว จังหวัดกันนายจังนิดติ ว่า ปันพื้นเดี๋ยวว่าได้ตัดรูปเนี่ยแต่กันนัดนี้
เป็นแบบว่าของผมก็คือที่ผม ที่นิสัยอย่างนึงครับของผมก็คือถ้าเป็นรูปนั่งส่วนตัวนะครับจะไม่ค่อยมีความเนียนสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ตาใครสร้างรูปนั่งมาจง
ตั้ง
รูปนั่งของคนอื่นที่เขาสร้างมานะครับจะ มีความเนียนนะจะของผมจะเน้นแบบว่า ไม่พลาดหรือไม่ก็พลาด จุดพลาดมีบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะเพียงหน่อยนิดครับ
กับนี่รูปลาทุดที่ผมตั้งนองไปนะครับ ราคาตู้นะครับฟักนองไว้กันครับผม แล้วก็รูปนี้ เตทุกคนลอยโก้
หลอกก้อยครับ
มันอะไรแต่เลยลอยโก้ก็โลโก้ก็ได้รูปลาที อันนี้งานวิจารณ์ด้วยนั้นนี่คุณรังเวท งานไม่ใช่งานวิจารณ์งานผมรีเทนก้องอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ก็เลยตัดรูปนี้ขึ้นมา กระตุกนักกว่ากันเลย ก็คือยังยึดไปโป้งดื่มอยู่แต่ก็ว่าการเตะด้วน ยึดไปไม่ไปเลย ครับ นี่รูปไหล จังงูเด็กทำไมปุ้ม ไม่มีอะไรกับโปรตีกันเลยกับนี่รูป ทำไมปุ้มบุกเบิกกันไหลอี75เซน แล้วก็ นี่ไป รูปดิรูปไม้ดูอ่ะ ไอ้ช่วยเด็กคนเด็กคนเรียกว่าช่วยจริงแต่ผมมาเลยเลยทำรู้ไม่ได้เคยตัดตัดเองถูกนี่
สำหรับผม
แต่ว่าบีก็กุ้มใจได้ก็ไม่งั้นตัดใจบีเกจบแต่ว่าไอ้เล่นที่เรื่องหือใช่ไหม เล่นที่เรื่องกับใบมันตัดเท่านี้นี่นั่นเนี่ย บาดนิ้วไปมั่งเลยเนี่ย เบอร์นี้ก็ใจ มีตัดปกติเหรอ ว่ามันจะ เฮ้ยตัวละมาเนี่ยมีบาดนิ้วนี่รูปไป รูปเล็กที่เคยตัด เนี่ยไปรูปตรง บีดไม่กุ้มเลยครับแต่รูปนี้ เนี่ยครับ เจนก็ไม่กุ้มบีดก็ไม่กุ้ม ตัดเลย ปีแล้วนี่ครับปีแล้ว หนังอีก นี่จังงูเหลนอย เดี๋ยวปัตตลุง จ้างกาเวลาก็เก๋ๆกับไปก็ได้กับร่างไปประมาณ2-3 เดือนได้ การรูปหนังอีกนี่ กูกับไปก็ได้น้องเปลี่ยนใช่ไหมแต่เดี๋ยว ไปไอ้รูปใจม่วงกัน อันนี้เราต้องหาอย่างเหมือนกัน ก็เรียกอะไรมั้ง อะไรนะ หนาวโรใช่ไหม
ผมสร้าง
คือตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ยหนุ่มสั้นเนี่ย อยากจะใต้เร่งลงตรงนั้น ให้การแต่งตัวโดยรวมนะครับคือผู้หญิงจะไม่นี้นะตื้อตัวรับกันแน่ แต่ก็รูปนี้ จืดๆดังนี้ รูปนางเกเปลือยครับ ในเรื่องปนาคงราชันเหมือนกันเดี๋ยวจะพบใน ปีใหม่นี้ไม่รู้ได้ลงไหมครับอันนี้จ้างเนี่ยกล้องจังโกงเหมือนกันนั่งกองปากีประตัน นี่จะไม่ นั่งกองดังแล้ว ตัดได้ช่วยมาเนียบมากลายเส้นคือสุดยอดเลยครับนิ้วให้เลย แล้วก็ รูปเล็กในชีวิต ตัดเองรูปเล็กในชีวิตรูป ขวัญเมืองเนี่ยครับเอกเดียว ไม่ได้ปื้เป้งนั่นพี่น้อง ขวัญเมืองนี่รูปนี่รูปลบรูปเล็กเป็นรูปเล็กเลยครับเป็นรูปใหญ่รูปเล็กเลยในชีวิตดีคือยันตัด แล้วก็ได้ใจไปวุ่นดู ลายเส้นยัง เละไม่ได้นะครับ ถ้าหวานไปหนีกันนะครับ อันนี้ ขวัญเมืองตัวไม้ของผม ถ้าว่าคุณจังนั่งเน็กร่างจังโจกไหมรูปนี้ไม่ใหญ่ครับ
<laughs>
ตาดีครับแต่ว่าไปเอาแบบของลุงโจกมาจังโจกจุมโพนนะครับเนี่ยครับ การเนียบขึ้นเส้นกัน คือมีความเป็นเส้นหมันยิ่งขึ้น นั่งที่หัวไหม
ครับ
คือแตกต่างกันเลย อะไรที่จ้าไปเล่รูปเขา เอาเนี่ยเดี๋ยวให้เตียบเลย คุณเหลืองกันเลยครับ ซึ่งนี่รูป นู่นนุยกับตีน ว่าอัน นี่เลยนั่งแน็กบุกปืนเลยรูปนี้เด็ก จะไม่อยู่โรงเรียนวิเจนนาทุกไม่เลย โรงเรียนวิเจนก็ได้นับสนุนกันตึกโรงเรียนกับ กงหรือว่าคุณตาของผมเป็นคนถือให้ จากมูปัตตาลุงครับ เด็กที่คุณได้รู้จักนั่งแน็กกับปอตรงรูปนี้เลยครับ จะเล่นงานปีใหม่มั้งเล่นงานนู้นงานนี้มั้ง ก็โรงเรียนครับ นำแต่เรื่องงานช่วงนั้น แล้วก็รูป ตาเปียกตาปุ่นแก้ว จะตั้งจากมือเหมือนกันตั้งโปรเหมือนเลยครับแต่ว่าว่างอีได้มาไม่เอ้ยตั้งเดือนว่าอันกิ่วยาวนัดมันดีเวิร์ก มาปุ่นแก้วเรียนเปลี่ยนใหม่จากไม่คนนั้น ที่จริงมาจาก หน้าวันนี้ หมดกินนะครับนี่กับปาหน้าตาเปียก ตาเปียกนี่ไม่เปลี่ยนได้ดีครับอย่างเหมือนเดิมเนี่ยพวกป้าเลี้ยงไงกัน เราเหมือนกันเลยพวกเราหลุมนี้กันนี้ นะครับ ได้คนว่าปีปีตีโมหตั้งใจยาผม โยโต้ง โยโต้งให้เรียกว่าโยโต้งอย่าอยู่เป็นมันปลื้อว่าอยู่มันปุ่มไม้ นี่ครับ เหมือนไม้เดี๋ยวตรงผมเลยรึงรังรัง จะตายก็เหมือนกันเลยครับ จะตายเหมือนกันเลย หน้าตาก็ไม่เหมือนเลยนะกว่าหน้าตาไหนนั่งจะโลวะ เฮ้ยเยอะ ถ้าว่าในนั่งโลกไม่โลกก็คอมเมนต์กันมาได้ครับนี่ดูโยโต้งนี่จังติ้วกับนี่นายจังนะครับนี่คุณตัดหนังอยู่เลยครับ นี่เลยครับ
ยิ้มมั่งตาจัง
ยิ้มมั่ง นี่ ตาเกลน้อง ใบตองนะครับ ตั้งไปน้องอายุน้อยๆเลย ประมาณ7-11 ปีได้ นะน้องนะน้องใบทอง นี่ลูกตาเกลียว เดี๋ยวนั่งเป็นนั่งหัวบานน่าใจได้ด้วย แต่น้องตัดออกมาแบบดีมากเลย ซึ่งดีอาจารย์ก็นั่งอยู่นี่ครับ ลูกตาแก้วนั่งก้น
นานแล้วนะ
นานแล้วนานเลยนะกี่ปีได้แล้ว
ประมาณ2 ปี
ต้องปีเดียวแล้ว
เกือบ 2 ปีแล้ว
ลูกตาก็ไม่เอานะ กับอุ้มกับโก้มาเขาเลือกน้องตั้งไปครับไม่ได้จากหรอกน้องใจก็น่าเล็กกว่าผมเลย แล้วผมโก้น้องมาเพื่อได้ใจงามใจได้เนี่ยลูกตาเกลหนังก้นนะครับนี่ ใช่ใช่เด็กก้นเลยเป็นก้นนะ
ครับ
เป็นก้นถ้าหมามิ่นมาในมิ่นครับแต่เด็กๆก็มิ่นนะ อ้วกเตกเลยว่าได้รักป่าเลย นี่ตาโต้ตาโต้ ตาโต้กันนายจังนั่งอยู่นี่เหมือนกันครับจังติ้วครับ อย่างดีเลยเล่นอย่างดีเลย ตาโต้เล่นอาจารย์ทุติอุตุมาตึงต้องจังติ้ว คือจังติ้วปุ๊บที่พูดงานแล้วเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เด็กคนเดียวเลยเดี๋ยวผมดังผมยังจำได้ว่าเต้นตรงเนี้ย
ครับแต่ผมก็คิดเสมอครับว่า ถึงไงผมตัดอยู่ปัจจุบันก็ยังไม่สวยพอครับเพราะว่าฝีมือคือต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆถ้าเราไม่พัฒนาก็คือมันก็จมปลักกับที่เดิม
กับถูกต้องครับคือ ครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่ปุ้นนะครับรูปนี้ ตัดเองครับตัดเองรูปนี้ตัดเด็ก ปีไม่ก้อง ปีอกตั้งครับปีไม่ก้องจ้องเอาตั้ง ผู้ใหญ่ปุ้นจงนั้นตัดวีดไม่ไกลก้องนี้โต้วีดบ้านนิวปักเหมือนกันพวกนี้โมเดือแก่ตายไหม การตายกันได้จนได้นะครับได้จนได้ นะครับ นี่ น้องติวตัดเหมือนกันกับกล้องไกลกับเหมากันนะครับแต่กล้องเพื่อนผมที่โม เหมากันได้ เรียกว่าคุณเจบุญรัง
นั่นคุณตัดเพิ่งทำเสร็จ
ใจจากกาเดียวออกไปที่ มหาวิทยาลัยตอนวันเปิดเทอมนี้ครับ นะครับนี่รูเบตเตอร์เล็กครับผม แม่ได้มาครับเจอกับเด็กตอนเด็กๆ ต่างๆนี้ครับ นี่ลูกควายครับจังนางโยนีกัน ลูกควายแต่คนตัดยังจะลาดนะครับเก่งครับ ถ้าไม่เก่งมาได้ตัด นี่ ติ้ว นี่ก็ยังอยู่แถวนี้ครับ ครับ ยังอยู่แถวนี้ครับผมก็ไม่อะไรมากครับขอบคุณที่ติดตาม รับชมและก็รับฟังนะครับจบไม่จบครับคอมเมนต์กันใต้โพสต์ได้ ใครจบครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ว่าติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานผลงานชิ้นต่อไป สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มากเลยครับเชียงเองไปแล้วสวัสดีครับ